วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันครับผม
ไปปิกนิกข้างศูนย์ครับ
ไป looking nature ค่ะ
ปิกนิกข้างศูนย์
ข้างๆศูนย์ค่ะโดยการเรามีปิกนิก มีปิ้งไก่ เฮ้ไก่
วันนี้นักกีฬานะครับก็จะออกมาออกกำลังกายข้างนอกศูนย์ฝึกนะครับถ้าเป็นวีลแชร์ก็เรียกว่าปั่นรถนะครับ ไปที่บึงบ้านโพนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไล่ไปดูนักกีฬาก่อนครับ วันนี้ถนนเพิ่ง ลาดยางใหม่เลยนะครับ
โอ้ต้นเขาขึ้นมางามเลยว่ะ
ตอนนี้เราก็มาปั่นจักรยานตามพี่หัวหน้าแล้วพี่ไม้นะครับ มาจอดเทียบ
อันนี้ เป็นปิกนิกครับ ไม่ได้มาวิ่ง
ฮะ
เป็นปิกนิก มากินไก่อยู่ข้างน้ำ
<laughs> โหผักตบเต็มเลย อ้าวโดนน็อกรอบแล้วครับ พี่นกทำอะไรครับเนี่ย ตอนนี้ก็แวะ เก็บกระถินนะครับพี่นก อาหารโอ้ย <laughs> ได้อาหารแล้วครับ ลุยไปก่อนนะครับ พี่นกมาอย่างไวเลยนะครับแซงไปแล้ว หลังจากเก็บกระถินเสร็จมีแรงฮึดขึ้นมาทันทีพาชมนักกีฬาหน่อยครับวันนี้ นักวิ่งแซงนักปั่นแล้วครับตอนนี้ สองคนนี้ทำอะไรครับเนี่ย ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะครับ ได้ระยะทาง 1.35 กิโลแล้วครับจบระยะทางของวันนี้ก็น่าจะมีสัก 8-10 กิโลครับพี่ไม้นะครับพี่ไม้วิ่งผ่านไปแล้ว
แซงครับแซง
นี่ครับ นี่ speed มาอย่างไวเลยครับพี่แกน บรรยากาศยามเย็นนะครับโอ้โหตอนนี้ โอ้ยโดนแซงอีกแล้ว ตอนนี้ด้านหลังก็จะมีโค้ชต้นนะครับแล้วก็พี่แก่น กำลังจะแซงแล้ว นี่นะครับ ไหนเข้ากล้องหน่อยสิ สองคน
เดี๋ยวเราจะพาขี่รถลงคลอง
เฮ้ย
อันนี้มาเก็บกระถินค่ะ พร้อมถุงเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ลาดยางใหม่นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นบึงบ้านโพนะครับ ตอนนี้ก็ระยะทางอยู่ที่ 3.39 กิโลนะครับ ไปเท่าไหร่กลับเท่านั้น ถ้าเทียบกับระยะทางตอนขากลับก็ 6 กิโลกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ ด้านหน้าก็จะเป็น พี่นกนะครับ พี่กรอง พี่แก่นนะครับโค้ชต้น แล้วก็พี่ไมค์วิ่งอยู่ มีนายกับพี่อิ๋วดักอยู่ข้างหน้านะครับ แวะเติมพลังซะแล้ว ตอนนี้ 6.3 กิโลนะครับ แวะซื้ออะไรครับ
โพดแล้วก็ลูกชิ้นครับ
ข้าวโพดกับลูกชิ้น
ก็เกี๊ยวทอดครับ
เกี๊ยวทอด
อร่อยมากครับ
ร้านนี้
ชมบรรยากาศได้นะครับ
ประจำแน่ๆ
บึงบ้านโพครับ
ด้านหลังกำลังจัดแจงของที่ซื้อ วนกลับทางเดียวนะครับวันนี้
พัดรองเท้าพัดครับ
ใช้เวลาตอนนี้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้นิดนึง นี่นะครับ ที่เรียกว่าบึงบ้านโพนะครับ ไปถึงด้านหน้าที่เรามาตรงเมื่อกี้นะครับ จากที่ระยะทางที่เราปั่นมานะครับ ตอนนี้ 4 กิโลนะครับกำลังปั่นขากลับนะครับ จากเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็วนขึ้นสะพานมาเมื่อกี้นะครับ เท่ากับว่าระยะทางวันนี้ก็น่าจะสักประมาณ 8 กิโลบรรยากาศข้างทางก็ร่มรื่นดี มาสิ มาสิ มาดิ โอ้โอ้โดนแซงแล้ว โดนแซงแล้วมีพี่โตตามมาอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ระยะทาง 5.3 กิโลนะครับ เหลืออีกประมาณ 3 กิโลนะครับ ก็จะถึงศูนย์ฝึกกีฬาคนพิการแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านหน้าผมก็ตอนนี้จะมีพี่กรอง พี่โต พี่นกโค้ชต้นนะครับ สปรินต์แข่งกันแล้วครับ ตอนนี้ ระหว่างพี่ไม้กับพี่แก่น โอเคครับ ตอนนี้ ใครเข้าประตูก่อนชนะ โอ้พี่ไม้เร่งเครื่องแล้วครับ พี่แก่นก็ไม่ยอม พี่แก่นตีโค้งปาดหน้าพี่ไม้นี่นะครับโฉมหน้าแชมป์โลกนะครับ
ผมแดง
ใครเข้าก่อนเนี่ย โอ
ผมครับผ้มครับ ผมเอานิ้วแหย่เข้าไปครับ
เอานิ้วพุ่งเข้ามาก่อนได้ทันก็ตามมาด้วยพี่นกนะครับ นี่พี่นกเข้าเป็นอันดับ 3 ครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดักรอหน้าประตูก่อนนะครับ มาแล้วครับ อันดับ 4 ครับผม อันดับ 5 ตามด้วยโค้ชต้นนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่ง รอครับรอ อันดับที่ 6 ครับ ผ่านเข้าเส้นชัยแล้วครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ระยะทางทั้งหมด 8 กิโลลาไปก่อนนะครับ ลาไปอีกแล้วทุกๆคลิป ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ